สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยลืม <laughs> ลืมตั้งกล้องเนาะ อันนี้นะคะ ผัดมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะหรือว่ามะเขือที่เราใส่แกงเนาะ นำมา ต้ม ผ่านะคะ แล้วก็ต้มน้ำสักพักหนึ่งเนาะ ให้เขาสุกนะคะ แล้วก็นำมาผัดนะคะ ผัดก็ใส่กระเทียมใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่พริกนะคะ ประมาณนี้เลย อร่อยอร่อยนะคะ ลองทำทานดูเนาะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยทำซุปมะเขือนะคะ พี่อ้อยก็ทำไปแล้วเนาะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ชอบทานผัดมากกว่า ผัดมะเขือเปราะ รสจัดนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยชอบทานเผ็ดเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปชมคลิปหลานไปติดตามหลานชายแล้วนะคะ กลับมาบอกพี่อ้อยเนาะ อ่า พี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณให้นะคะ